เพียงไม่กี่นาทีที่นันทกาไอดวงศิลปินจากเชียงรายได้ล้อมวงฟังเรื่องเล่ายามค่ำคืนถึงการแลกช้างหมดทุแมะกับแผ่นดินดอยสูงเพื่อให้ลูกหลานปกากยอได้อาศัยหรือที่ท้องถิ่นเรียกว่าตำนานแห่งดินแดนมุกคีก็เป็นแรงบันดาลใจมาถึงงานเขียนภาพช้างหางด้วนตามตำนานไว้บนผนังวิหารไม้โดยไม่คิดมูลค่า เพราะอยากให้เป็นบุญร่วมกับชาวบ้านในตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่หลังรับรู้ว่าสร้างวิหารกันมาหลายปีจากการบุกเบิกที่ดินวัดร้างพันปีตามข้อสันนิษฐานและหลักฐานว่าเคยมีคนลัวอยู่มาก่อน โดยมุมมองจากคติทางศาสนาถูกเขียนขึ้นพร้อมๆกันอีก 48 ภาพผ่านมือของจิตรกรกว่า 20 คนในกลุ่มฮอมศิลป์รวมศิลปินล้านนาหลายจังหวัดร่วมสะท้อนวิถีผู้คนและคติทางศาสนา
เป็นต้นโพนี่ก็สื่อถึงพระพุทธเจ้า ประมาณว่าเราไม่ต้องอธิบายทุกคนก็ สามารถ รู้ได้ว่าคือต้นไม้ของพระพุทธเจ้าอะค่ะ แล้วก็ข้างๆนี่ก็จะเขียนเป็นรูปดอกบัว ซึ่งจะหมายถึงแบบความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ดอกบัวก็ยัง เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาด้วยอะค่ะ
ผ่านเรื่องโรคระบาดนะครับผมแยกเขียนเรื่อง ไอ้ หมอชีวกครับหมอชีวกโกมารภัจนะ เหมือนกับว่าหมอชีวกบอกว่า ทั่วทั้งป่าเนี่ยมันมี พืชใดที่สามารถจะเอามาเป็นยาได้ฮะ มันทำยาได้ทั้งหมดมันเหมือนกับว่า ทุกในโลกเนี่ยถ้าเราเข้าใจมันนักพอเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้หมดเลยฮะ
ตั้งใจมาจากที่บ้านแล้วว่าอยากจะเขียนช้างเพื่อเป็นพุทธบูชาเนาะเพราะช้างก็จะปรากฏอยู่ใน หลักทางพุทธศาสนาอะไรมีเกี่ยวเนื่องตลอดเนาะแล้วก็ยิ่งได้มาฟังไอ้เรื่องชนเผ่าที่เขาต้อง แลกพื้นที่ที่อยู่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตรงใจพี่
พอมีงานบุญนะคะที่วัดเหล่าป่าตาลเสียงกลองมองเซิงนะคะเสียงกลองหลวงแล้วก็เสียงฟ้อนรำก็จะดังสลับกันไปแบบนี้เลยค่ะบางทีก็ดังขึ้นพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าอยู่คนละมุมของวัดค่ะเป็นเสียงที่มาจากคติความเชื่อความศรัทธานะคะแล้วก็ยังแสดงถึงความรื่นเริงนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะทำให้บรรยากาศของงานบุญนั้นคลึกครื้นเลยค่ะแล้วก็แสดงถึงความหลากหลายของชาติพันธุ์ในแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ แล้ว เราต้องฟ้อนไป ภูมิปัญญาสร้างสรรค์ดนตรีจากกลองปู่เจไทยใหญ่ที่ให้เสียงตรงตามจังหวะฟ้อนของทั้งนกและโตหรือกิ่งกระราโดยผู้เล่นเพียง3คนสะท้อนภาพความหลากหลายของชาติพันธุ์ที่มาร่วมบุญในทุกงานสำคัญของวัด ซึ่งตลอดปีมีงานบุญตามประเพณีศาสนาเช่นกฐินผ้าป่าหล่อพระสลักพระไม้ในวัฒนธรรมล้านนาหรือพระเจ้าทันใจสลักสำเร็จในวันเดียวแล้วฉลองบุญร่วมกันสอดคล้องกับแนวทางการสร้างวัดตามอย่างศิลปกรรมพื้นบ้าน คล้ายกับการสร้างวิหารไม้ปะเกยารามที่พุทธอุทยานแม่กลางหลวงในจอมทองที่แม้อยู่ต่างอำเภอกันแต่เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวของชาติพันธุ์ผสมผสานไปในศาสนสถาน
ศาลาการประเรียนแบบสถาปัตยกรรมแบบลัวะ บ่งบอกได้ที่ไหนเอา ศาลามีจะมีจั่วครับจั่วแล้วจะมี มันมีหน้าบันใช่ไหมครับ หน้าบันอันนี้นะมันมี ทางเหนือเพราะว่าแงบสองชั้น หน้าจั่วมีแงบสองชั้น จะสังเกตตรงนั้นนะมันมีอย่างเงี้ยสองชั้นสามชั้น อันนี้คือเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของชาวลัวะโดยเฉพาะครับ โบสถ์วิหารเนี่ยก็เป็นศิลปะไตลื้อผสมกับลัวะละวะปุระเนี่ย เนี่ยที่ว่าแต่ตัวอาคารที่เป็นการก่ออิฐสมัยลัวะจริงๆไม่มีแต่ว่าวัฒนธรรมเขมรมันยุคเดียวกับพระนางจามเทวีเนาะ
แล้วงานลักษณะเนี่ย มันบ่มีใครทำละเพราะว่าอย่างมันยากไงยากที่ทุกคนจะต้องกว่าจะได้ไม้แต่ละ ลำแต่ละอันหรือว่าจะสลักอะไรอย่างมาแต่ละครั้งต้องใช้เวลาถ้ามีการจ้างเนี่ย มีการรับเหมาแบบสมัยนี้เนาะ งานนี้คงสำเร็จยากเพราะว่าจะต้องใช้เงินมหาศาลแต่ทางวัดเขาเนี่ยอาศัยแรงศรัทธา และความนี่ของชาวบ้านบวกกับวิธีคิดของเขาแล้วก็อีกอย่างคือ ความสามัคคีในชุมชนงาน ลักษณะการก่อสร้างลักษณะนี้ถึงเกิดขึ้นได้แต่คิดว่า พวกเนี้ยจะทำให้ ร้อยดวงจิตดวงใจเขา ที่จะเป็นฝากเป็นงานฝาก ฝีมือไว้ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
ยอดบุญกฐินรวบรวมโดยสำนักบริหารความยั่งยืนโครงการธรรมชาติปลอดภัยร่วมบุญกับวัดกว่า 1,200,000 บาทร่วมต่อเติมวิหารและสิ่งปลูกสร้างภายในวัดที่คืบหน้าไปแล้วราว60%จากการเริ่มต้นเมื่อ8ปีที่แล้วจนปัจจุบันเป็นภาพแทนความศรัทธาของชาวบ้านชาติพันธุ์ต่างๆทั้งลัวะปกกยอไทยใหญ่และคนเมืองสร้างศูนย์กลางทางศาสนาขึ้นใหม่คู่กับการรักษาร่องรอยโบราณสถานเก่าของชุมชน น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน